ต้องไม่ถ่ายคลิปหรอ คู่นี้ไม่ถ่าย คู่เดียว ไทยน้อย เล็กต้องไปวอร์ม
พร้อมครับพร้อม หลังถอยออกครับด้านหลังครับ
เขาจะเริ่มเกมแล้วนะคะทุกคนนะคะให้กำลังใจกันฝากกดไลค์กดแชร์ ดึกแล้วเนาะบางคนรอไม่ไหวหลับไปแล้วนะคะ
ชนไปแล้วครับ
คู่เอกประมาณสองคู่เลยนะทุกคนก็จะมีคู่ต่อไปน่าจะเป็นไทยน้อยเดี่ยวกับโกมลนะคะแล้วก็คู่เอกนะคะก็จะเป็นหนึ่งกล้องเสียนกช่วยเสิร์ฟแล้วก็เจอกับ
ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มาดูตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวแปรกันบ้างนะครับฝั่งที่หันหลังนะครับทีมงานจาก ซี อี โอ นะครับพี่เสือแว่น ซี อี โอ จับคู่กับน้องแม็กราดพร้าวนะครับหรือว่าน้องแม็กรามอินทรานะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับเป็นทีมงานจากกรุงเวียงจันทร์นะครับพี่เป็ดตะกร้อลาวนะครับ
น้องไทยน้อยนะน้องไทยน้อยอยู่ทางไหนเอ่ย
แล้วก็พี่กุ้งวังเวียงนะครับ เดินทางมาจากสปป.ลาวนะครับกรุงเวียงจันทร์นะครับ
ยกมือให้พี่ทีด้วยนะไทยน้อย
คู่นี้นะครับเป็นการแลกข้ามหัวแปรระหว่างพี่เป็ดกับน้องแม็กรามอินทรานะครับ
โอเคครับโอเค
ตะกร้อนะครับเสิร์ฟแปรข้ามหัวแปรนะครับ ระหว่างพี่เป็ดกับน้องแม็กนะครับเกมสิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับชิงรางวัลอยู่ที่
อ่านักกีฬาพร้อมครับ
หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ มาดูนะครับ คู่นี้นะครับเป็นตะกร้อเงินแสนนะครับ
คู่ต่อไปนะครับเป็นคู่เอกนะฮะนำรายการเลยนะโดดี้โดกับอะไร
พี่เสเว่นนะครับนานๆนะครับจะเดินสายมาต่างจังหวัดนะครับวันนี้นะครับเป็นตะกร้อนัดสัญจรที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับ
โดมาร์กนะฮะแล้วก็
สนาม
คุณโจรต่อเลยนะครับ
ชั่วคราวนะครับเป็นสนามเต็นท์รถมังกรอำเภอนาดีนะ
พร้อม ศูนย์ศูนย์
ตำบลนาดีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเจ้าของสถานที่ก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ ให้ความเอื้อเฟื้อนะครับ
ส่ง
ในการจัดตะกร้อครั้งนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเริ่มเกมแล้วนะครับสกอร์ยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์นะครับสปป.ลาวได้เสิร์ฟนะครับโดยพี่เป็ดตะกร้อลาวนะครับ
พร้อม ศูนย์ ศูนย์
เสิร์ฟมานะครับกิ้มพี่เสือแว่นนะครับไหลเข้าไปแม็กรามินทาตีจ่อๆไม่เหลือนะครับ จังหวะการเข้าทำนะครับแม็กรามินทาก็มีความแข็งแกร่งนะครับตีหนักตีแรงนะครับ หุ่นนี้ไม่เป็นอุปสรรคนะครับก็
พร้อม
ปากหัวตัวเท่านะครับสำหรับตัวทำนะครับหุ่นล่ำบึกด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับระหว่างพี่เป็ดตะกร้อลาวกับทางด้านของน้องแม็กรามินทานะครับส่วนตัวชงนี่ก็พอๆกันนะครับพี่เสือแว่นกับพี่ปากุ้งนะครับหุ่นผอมนะครับอ้วนผอมจับคู่กันนะครับ
ศูนย์ศูนย์ ได้แต้ม
ตอนนี้นะครับเป็นฝั่งทาง ซี อี โอ ขยับขึ้นนำไปแล้วนะครับ
พร้อม หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์นะครับ เอานะฮะเสือกี้ไปหาพี่เป็ดเปิดทางด้านพี่กุ้งไหลมาลูกนี้
ได้แต้ม
ตีหยอดตัวเองนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางรามินทานะครับ
แต่ขุนโจรวอร์มได้เลยนะครับขุนโจร
ซี อี โอ นะครับขยับหนีไปเป็นสองต่อศูนย์แล้วนะครับ
เสกสรรยังไม่กลัวอีกเหรอ
สองศูนย์
แต้มนะครับสองต่อศูนย์นะครับพี่แว่นนะครับเสิร์ฟจี้ไปหาพี่เป็ดเปิดไม่ออกต้องลากเล่นอีกแล้วนะฮะแปะข้ามมาลูกนี้พี่แว่นเปิดป๊อกเดียวแม็กต้องลากเล่นนะครับจังหวะนี้จ่อหัวเนตีไม่เหลือได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
ได้แต้ม
หนีไปเป็น สามศูนย์ เลยนะครับช่วงต้นเกมนี้มาดีจริงๆนะครับทางด้านของทีมงาน ซี อี โอ นะครับ
สามศูนย์
แต้มสามต่อศูนย์นะครับยังตั้งหลักไม่ได้ทางด้านของสปป.ลาวนะครับเพราะว่าเปิดหัวมาไม่ดีนะครับเข้าวินไปแล้วนะครับเข้าที่สองไปแล้วสามแมตช์นะครับสามเหลี่ยมนะครับอยู่ที่สองเลยนะครับที่หนึ่งยังไม่เอานะครับล่าสุดนะครับก็แพ้ป๋าเตี้ยพระรามสามไปนะครับ
เปลี่ยนส่ง ศูนย์สาม
โอ้โห
เปลี่ยนส่ง
มาแบบมั่นใจสำหรับทางด้านน้องแม็กนะครับ ตีหนักตีคมนะครับส่วนพี่เป็ดนี่ตะก็ตีเหลี่ยมนะครับตีเหลี่ยมดีนะครับ
สามศูนย์
ถ้ายกยกสวยแกก็ตีคมนะครับตีหนักเหมือนกันนะครับสามศูนย์เอาเปิดไม่ออกต้องลากเล่นพี่เป็ดลูกนี้ห่างนะครับแก้มาแม็กเปิดพี่แวนโยงเข้าไปตีเรียบร้อยเป็น ได้ไหมยังไม่ตายนะยังไม่เสียพี่แว่นนะครับรับยกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแม็กต
ดีได้แต้ม
ีโอ้โห เปิดเกมบุกอย่างเดียวเลยนะครับทางทีมงานของ ซี อี โอ นะครับ หนีไปเป็น สี่ศูนย์ เลยนะครับ
พี่เว้นเสร็จ
ทักทายเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
หน้าที่เป็นแอดมิน
นำเร็วนะครับ สี่ศูนย์ แล้วนะครับ
พร้อม
เปิดตัวมาเนี่ยฝั่งนี้ดูดีกว่านะครับแต้มนะครับสี่ต่อศูนย์พี่เสือแว่นนะครับเสิร์ฟจี้ไปพี่เป็ดเปิดปากกุ้งยกลูกห่างอีกแล้วตีมาแม็กเกี่ยวได้นะครับ
สี่ศูนย์
พี่แว่นไหลลูกต่ำนะครับตีไม่ข้ามนะครับ
เปลี่ยนส่ง
นะฮะช่วงต้นเกมนี่ฝั่งโน้นรับอย่างเดียวเลยนะครับ
ศูนย์สี่
แต้มนะครับศูนย์ต่อสี่ ต้องพึ่งเกมเสิร์ฟพี่เป็ดแล้วนะครับไปไหนนะครับเสิร์ฟออกนะครับ
ออก
แกเสิร์ฟเสียไปค่อนข้างจะเยอะในช่วงต้นเกมนะครับสำหรับพี่เป็ดนะครับเกมเสิร์ฟยังไม่มานะครับไม่เหมือนตีอยู่สนามเหย้าตัวเองนะครับ
สี่ศูนย์
พี่เป็ดนี่ก็ถือว่าเป็นนักตะกร้อที่เสิร์ฟดีอีกคนหนึ่งเลยนะครับยิ่งได้เตะอยู่สนามเหย้ากรุงเวียงจันทน์นี่แกเสิร์ฟนี่
ได้แต้ม
โอ้สู้กับระดับนะครับ หัวแถวอย่าง นะครับทีมงานเอร้อยเอ็ดอย่างนี้นะครับหรือว่าเสกสรรนะครับเข้าไปเยือนนี่ทางด้านพี่เป็ดนี่เป็นเวทตะกร้อรับแขกเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้มาเยือนนะครับมาเยือนฝั่งไทยนะครับที่สนามเต็นรถมังกรอุดรธานีนะครับ
ห้าศูนย์
เป็นสนามกลางนะครับระหว่างทางด้านของ ซี อี โอ กับสปป.
เปลี่ยนส่ง
ลาวนะครับ ความเก๋าเกมนี่ฝั่งนี้นะครับเก๋ากว่านะครับพี่เสือแว่นนะครับประสบการณ์โชกโชนนะครับ
ศูนย์ห้า
แต้มนะครับศูนย์ต่อห้า โอ้ยจี้มาหาแม็กเปิดพี่แว่นยกไหลไปสวยตีไปโดนพี่เป็ดเกี่ยวได้ ลูกนี้ยังไงล้นมาได้นะฮะสำหรับตัวทำ ต
เปลี่ยนส่งี
สามดับสองไม่เหลือนะครับ
ตอนนี้ทีมงานคุย
นำห้าต่อศูนย์นะครับ
ห้าศูนย์
แต้มห้าต่อศูนย์พี่แว่นนะครับเสิร์ฟจี้หน้าซ้ายพี่กุ้งหันหลังยกเข้ามาลูกต่ำนะครับตีเสียเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ
ออก
หนีไปเป็นหกต่อศูนย์เลยนะครับโอ้โหเปิดหัวไม่ดีนี่กำลังใจไม่ไม่ค่อยจะมีสำหรับทาง
หกศูนย์
ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับสปป.ลาวนะครับ นั่นนี่เป็นเกมนี้เป็นเกมที่สี่แล้วนะครับ
ออก
โอ้ยได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ
เปลี่ยนแดนไหมครับ
ทางด้านของ
เปลี่ยนเป็น
ซีโอ
ทางมา
นะครับนำห่าง เจ็ดศูนย์เลยนะครับ
เปลี่ยนฟังมาครับ
เปลี่ยนแดนไหมนะครับ ยังอยู่ฝั่งเดิมนะเขาขออยู่ฝั่งเดิมเลยนะครับสำหรับ
โอเค เจ็ดศูนย์
ทางด้านพี่กุ้งกับพี่เป็ดนะครับเจ็ดศูนย์จี้ซ้ายอีกครั้งหนึ่งไหลมาพี่เป็ดตี นะครับ
เปลี่ยนส่ง
ดูว่าสกอร์แรกจะขยับได้ตอนไหนนะครับ เพราะว่ายังปลดล็อกแต้มแรกไม่ได้นะครับ
ศูนย์เจ็ด
แต้มนะครับศูนย์ต่อเจ็ดพี่เป็ดอ้าวเสิร์ฟไม่ข้ามอีกแล้วนะครับนี่นะฮะปลดล็อกแต้มแรกยังไม่มานะครับ
เจ็ดศูนย์
แต้มเจ็ดต่อศูนย์พี่แว่นเสิร์ฟเจาะไปช่องกลางเอาเปิดแป๊กพี่เป็ดต้องลากเล่นเองนะฮะตีหัวโยงหลังลูกหนีลงนะครับ
ย้อน
มีปีนะครับปีไปปีมาจริงๆสำหรับทาง ฝั่งสปป.ลาวนะครับ
ศูนย์เจ็ด
แต้มนะครับศูนย์ต่อเจ็ดพี่เป็ดเสิร์ฟจี้มาแม็กเปิดพี่แว่นยกลูกต่ำนิดนึงแต่ว่ายังตีได้นะสำหรับทางนั้นน้องแม็กนะครับ มันมันไหลมันไหลเร็วเนาะ
เจ็ดศูนย์
แต้มนะครับเจ็ดต่อศูนย์พี่แว่น เสิร์ฟลูกนี้ออกนะครับ
ออก
ครึ่งทางของเกมแล้วนะครับสปป.
ศูนย์
ลาวตามหลังนะครับศูนย์ต่อเจ็ดนะครับ พี่กุ้งนะครับขอเสิร์ฟบ้างนะครับมาหาน้องแม็กพี่แว่นไหลเข้าไปสวยนะครับ
เปลี่ยนทรง
สวยอย่างนี้ก็หมดสิทธิ์นะครับ จังหวะการก็ทำนี่แข็งแกร่งรุนแรงเหลือเกินนะครับ แม็กรามอินทรานี่ไม่เชื่อไม่อยากจะเชื่อนะครับว่า นัดสัญจรจะเล่นได้ดีขนาดนี้นะครับ
ออก
ปกตินี่จะจะไม่ค่อยออกมาต่างจังหวัดนะครับทางนั้นน้องแม็กนะครับ
ศูนย์
เจ็ดศูนย์นะครับ พี่เป็ดแตะยอดนะครับ
เปลี่ยนทรง
เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
รองรองคู่เอกก่อน
คู่ต่อไปนี่เป็นตะกร้อเดี่ยวนะครับ
ศูนย์ เจ็ด
ระหว่างน้องไทยน้อยจากขอนแก่นนะครับ เจอกับโกมลต้นชาลีนะครับ
ออก
อย่าเพิ่งนอนนะคะเกาะติดโทรศัพท์ไว้เลยนะ วันนี้เป่าแว่นจะด่าลูกน้องไหม
เกมเสิร์ฟนี้ไม่มาจริงๆนะครับทางสปป.ลาวนะครับใครเสิร์ฟก็เสิร์ฟไม่ได้นะครับเสิร์ฟเสียเยอะนะครับเต็มเจ็ดศูนย์เอ้าพี่กุ้งเปิดจังหวะแรกไม่ดีจังหวะสองต้องแก้นะครับเปข้ามมานะครับแม็กเปิดพี่แว่นป้อนเข้าไปไม่เหลือนะครับ
เจ็ดศูนย์ ได้แต้ม
หนีไปเป็นแปดต่อศูนย์นะครับ
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่แปดต่อศูนย์นะคะเล่นง่ายมากนะคะสำหรับทีมงานไทยของเรานะคะ
แปดศูนย์
สวัสดี
แต้มแปดต่อศูนย์นะครับ โอ้โหนะฮะเข้าช่องกลางลูกนี้พี่กุ้งยกมาพี่แว่นนะครับเข้าหน้าซ้ายนะครับยังก็
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนเสิร์ฟค่ะ
ฮะเป็นยัง
ทุกคนอย่าเพิ่งนอนนะอีกคู่คู่ถัดไปก็ดีปาเตี้ย
เป็นยัง เป็นยัง
ศูนย์แปด
โกมลกับใครนะ อ๋อโกมลกับไทยน้อยบักขาว
เอาละฮะเป็นฝั่งทางด้านของ ซี อี โอ ได้เสิร์ฟนะครับ
แปดศูนย์
แปดต่อศูนย์นะครับพี่แว่นนะครับ เสิร์ฟจี้ไปหาพี่กุ้งรับไหลมา ตียอดโอ้โห นี่นะฮะเริ่มจะมาแล้วนะครับ ก็ต้องดูที่เกมเสิร์ฟอย่างเดียวนะครับทางสปป.ลาวนะครับ
ศูนย์แปด
ลูกแต้มแรกจะมาไหมนะครับศูนย์ต่อแปด เสิร์ฟจี้มาหาน้องแม็ก ทางด้านของพี่แว่นยกตุกต่ำตียาวลูกหนีโดนเข่า
ออก เปลี่ยนทรง
มาเสียนะครับ ลูกออกด้วยนะครับ
โกมลเดี๋ยวคู่ต่อไปถ้ายังตกลงกันได้
แปดศูนย์
แต้มนะครับแปดต่อศูนย์
แปดต่อ ไม่ตรงอีกแล้วนะ
ลูกหนีนะฮะเสิร์ฟไปหาพี่เป็ดยี่กุ้งไหลมาลูกล้นเอาละครับโอกาสจ่อๆหน้าเน็ตแม็กรามิทานะครับ
ได้แต้ม
ตีพลิกเน็ตลงเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้จะเกมศูนย์หรือเปล่านะใจคอของพี่เซเว่นกับน้องแม็กนะครับ
ต้องรอชม
ขาดเหลือเกินนะครับเก้าศูนย์นะครับ
คู่ต่อไปโกมลกับไทยน้อยบ้านบะขาว
เก้าศูนย์
แต้มนะครับเก้าต่อศูนย์
ให้ความสนใจเยอะ
พี่แว่นนะครับเสิร์ฟตัดหน้าซ้ายพี่กุ้ง ยกไหลมาน้องเป็ดพี่เป็ดนะฮะโอ้โห
เป็น
ตีหยอดดีนะครับนี่ฮะตีเหลี่ยมตีเชิงดีนะครับสำหรับทางด้านของ
คู่ต่อไปเป็นคู่เอกนะคะ
พี่เป็ด
แทนศูนย์เก้า
แต้มนะครับศูนย์ต่อเก้าพี่เป็ดเสิร์ฟโอ้ยลูกนี้ ออกหลังเยอะนะครับพี่เป็ดนี่มาวันนี้นี่เสิร์ฟไม่มาได้เลยนะครับ
เก้าศูนย์
กดดันเกมเสิร์ฟตัวเองเลยนะครับเก้าศูนย์พี่แว่นนะครับเอาคืนให้นะครับเสิร์ฟเสียนะครับ
ศูนย์เก้า
ศูนย์ต่อเก้านะครับพี่เป็ด โอ้ยออกอีกแล้วนะครับ
ออก
ความมั่นใจไม่มานะครับพี่เป็ดนะครับ
เก้าศูนย์
แต้มนะครับเก้าต่อศูนย์พี่แว่น เสิร์ฟจี้หน้าซ้ายพี่เป็ด พี่กุ้งวังเวียงยกลูกนี้แก้มานะครับ
ต่อจากคู่เอกนะฮะ
อือพี่แว่นนะครับไม่ทันนะครับ
ต่อจากคู่ ตาโยงเดี่ยวกับบู้นะครับต่อจากนั้นก็เป็นขาเตี้ยสุดยามนะครับปะทะเป็ดลาวนะฮะ
แต้มนะครับศูนย์ต่อเก้าพี่เป็ดเสิร์ฟจี้มาหาน้องแม็ก พี่แว่นไหลเข้าไปสวยนะครับ
ออก
โอ้ยตีออกเอานะฮะแต้มแรกของฝั่งทางสปป.ลาวมาแล้วนะครับขยับแต้มแล้วนะครับ
หนึ่งเก้า
หนึ่งต่อเก้านะครับพี่เป็ดนะครับ ตัดย้อนมานี่นะฮะสกอร์แรกมาสกอร์สองขยับตามนะครับเป็นสองต่อเก้านะครับ
แล้วก็
โอ้โหกว่าจะมาได้เนี่ยฝั่งนี้ก็ท้ายแล้วนะครับนำเก้าแล้วนะครับ
สองเก้า
แม็กข้ามไป ข้ามไป
แต้มนะครับสองต่อเก้าโยงหลังมาแม็กนะครับเปิดพี่แว่นยกไหลเข้าไปลูกนี้ใกล้เน็ตแต่ว่ายังได้นะครับ
เดี๋ยวครับ เปลี่ยนทรง เก้าสอง
แต้มนะครับเก้าต่อสอง พี่แว่นนะครับเสิร์ฟจี้ไปหาพี่กุ้งรับหนึ่งสองไหลมาลูกนี้ ตีใส่น้ำหนักมานะครับลูกตะกร้อลงนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ
ดี เปลี่ยนทรง สองเก้า
แต้มนะครับสองต่อเก้านะครับพี่เป็ดนะครับเสิร์ฟจี้มาหาน้องแม็ก พี่แว่นยกลูกต่ำไม่ทันนะฮะได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับสปป.
ต่อแต้ม
ลาวนะครับขยับมาเป็นสามต่อเก้านะครับ มาเรื่อยๆนะครับหลังจากปลดล็อกสกอร์แรกนะครับ มาช้าเกินไปหรือเปล่าสำหรับเกมเสิร์ฟของพี่ พี่เป็ดนะครับปกตินี่ถ้าเตะแกเตะอยู่บ้านนะครับเตะสนามเหย้าอยู่กรุงเวียงจันทน์นี่แกเสิร์ฟดีเหลือเกินนะครับ ขนาดพวกทางด้านระดับ เกรด เอ นะครับไปเยือนนะครับแกยังเสิร์ฟกินได้เลยนะครับ
สามเก้า
แต้มสามต่อเก้านะครับพี่เป็ดเสิร์ฟจี้มานะครับแม็กเปิดพี่แว่นไหลเข้าไปลูกนี้ล้นนะฮะพี่กุ้งวังเวียงไหลลูกนี้ตีโยงหลังเอ้าลูกออกโอ้โห
ออก
น้ำหนักแรงนะครับน่าเสียดายโอกาสที่จะทำแต้มนะครับ อืมฝั่งนี้ก็ได้แค่ยืนลุ้นแล้วนะครับ
เก้า สาม
แต้มนะครับเก้าต่อสาม เสิร์ฟไปนะครับพี่เป็ดเปิดพี่กุ้งไหล รู้สึกว่ายกไม่เข้าจุดนะครับพี่กุ้งนะครับความมั่นใจหายหมดเลยนะครับ
ได้แต้ม
ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นสิบต่อสามนะครับ การป้อนลูกนี่ทางด้านพี่กุ้งนี่เป็นรองพี่เสือแว่นนะครับ
สิบสาม
แต้มนะครับสิบต่อสาม พี่แว่นเสิร์ฟใส่น้ำหนักกระแทกเข้าช่องกลางพี่กุ้งวังเวียงไหลเข้ามาพี่เป็ดตีนะครับ ยกลูกนี่ไม่ ไม่ได้เลยนะครับสำหรับพี่กุ้งนะครับเกมเสิร์ฟก็ไม่มาสำหรับพี่เป็ดนะครับ
สามสิบ
แต้มนะครับสามต่อสิบตามหลังเยอะเลยนะครับโยงหลังมานะครับ พี่แว่นไหลไปลูกนี้ล้นไหมเอ้าไปชนตาข่ายได้แต้มนะครับสำหรับทางด้านของพี่เป็ดกับพี่กุ้งนะครับ
เสีย
ไล่มาเป็นสี่ต่อสิบนะครับ
สี่สิบ
แต้มสี่ต่อสิบนะครับพี่เป็ดนะครับเสิร์ฟจี้มาหาน้องแม็ก พี่แว่นยกลูกต่ำอีกแล้วนะครับ
เปลี่ยนทรง
แต่ว่ายังตีไปดีนะครับสำหรับน้องแม็กนะครับ
สิบสิบ
แต้มนะครับสิบต่อสี่ พี่แว่นเสิร์ฟไปจี้หน้าซ้ายพี่เป็ดพี่กุ้งไหลมาลูกนี้ตีพลิกเน็ตมาแม็กเกี่ยวได้ พี่เสือแว่นไหลเข้าไปลูกนี้ใส่
ได้แต้ม
ใส่แต้มนะครับ โอ้โหขยับไปเป็นสิบเอ็ดต่อสี่นะครับ เด็ดขาดจริงๆนะครับจังหวะการเข้าทำหน้าเน็ตของน้องแม็กนะครับ
สิบเอ็ด สี่
สิบเอ็ดต่อสี่นะครับพี่แว่น จี้ไปหาพี่เป็ดพี่กุ้งเอาไปไหนนะหัวเสาแก้มาเอาเปิดบล็อกเดียวแม็ก เปิดลูกโลน สวยจังหวะสองลูกนี้โค้งคำนับเลยนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
เกมยกนี้เป็นรองค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยนะครับสำหรับทางด้านพี่กุ้งนะครับเพราะว่า เกมเมื่อกี้นี้อาจจะมีการล้าด้วยนะครับบูกับทางด้านป๋าเตี้ยพระรามสามมานะครับ กำลังอ่อนนี่ยกนี่จะเพี้ยนนะครับ
สี่สิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ดนะครับจี้มาขวาพี่แว่นไหลลูกต่ำเล่นลูกช็อตตียาวๆนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เล่นแบบสบายแล้วนะครับทีมงานของ ซี อี โอ นะครับ
สิบเอ็ดสี่
แต้มนะครับสิบเอ็ดต่อสี่พี่แว่นนะครับเสิร์ฟจี้ซ้ายพี่กุ้งนะครับ ยกไหลมาพี่เป็ดตีพีกเน็ตอืมนะครับเกือบจะไม่ข้ามนะครับ
เปลี่ยนส่ง สี่สิบเอ็ด
แต้มนะครับสี่ต่อสิบเอ็ดนะครับพี่เป็ดหยอดมานะครับ พี่แว่นยกลูกต่ำแม็กตียาว โอ้ทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับ ยกไม่ได้แต่ว่าน้องแม็กนี่ยังแก้ไปดีนะครับ
สิบเอ็ดสี่
แต้มนะครับสิบเอ็ดต่อสี่นะครับพี่แว่นโยงหลังนะครับพี่เป็ดเปิดปากุ้งไหลมาตีได้นะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ คู่ต่อไปน่าจะเป็นตะกร้อนะครับเป็นคู่เอกในรายการแล้วนะครับ
สี่สิบเอ็ด
ทางด้านของครูก้องบุรีรัมย์นะครับกับทางด้านน้องหนึ่งบางชันนะครับทีมงานของคุณจนไม่ป่านะครับเจอกับขอนแก่นนะครับทางด้านน้องโดโดกับน้องมาร์คขอนแก่นนะครับ เสิร์ฟฟรีข้ามฟรีตายนะครับติดตามชมได้คู่ต่อไปนะครับ
สิบเอ็ดสี่
แต้มนะครับสิบเอ็ดต่อสี่ ซี โอนำห่างอยู่นะครับ เสิร์ฟจี้ไป พี่กุ้งไหลมา โค้งคำนับดีนะครับสำหรับพี่เป็ดนะครับ
สี่สิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ดนะครับ อืมลูกกำกึ่งจะออกนะครับน้องแม็กยังไม่ปล่อยนะครับ
เปลี่ยนส่ง
ยังได้นะครับความพยายามสูงเหลือเกินนะครับ ไม่ยอมปล่อยเลยนะครับเป็นจังหวะห้าสิบ ห้าสิบนะครับ
สิบเอ็ดสี่
สิบเอ็ดต่อสี่นะครับพี่แว่น ตัดยอดพี่เป็ดเปิดพี่กุ้งยกลูกต่ำอีกแล้วนะห่างโอ้โหวิ่งแพ้ไม่ทันนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มสำหรับทางด้านของ
ได้แต้ม
ซี โอ พานเพชรนะครับ ขึ้นแทนไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ สิบสองต่อสี่แต้มนะครับ
ตามไปเกมสิบสองสี่
แต้มนะครับสิบสองต่อสี่พี่แว่นเจาะไปพี่เป็ดนะครับเปิดทางด้านพี่กุ้งไหลมายังได้นะครับยังล็อกอยู่นะครับ
สี่สิบสอง
แต้มนะครับสี่ต่อสิบสอง พี่กุ้งนะครับจะ ได้อีกหนึ่งแต้มไหมพี่แว่นนะครับยกไหลไป เอานะฮะได้อีกหนึ่งแต้มนะครับตีออกไปสำหรับน้องแม็กนะครับ แต้มขยับมาเป็นห้าต่อสิบสองนะครับ
ห้าสิบสอง
แต้มนะครับห้าต่อสิบสองทางด้าน พี่กุ้งนะครับเสิร์ฟเจาะมานะครับน้องแม็กเปิดทางด้านพี่แว่นยกลูกช็อต
เปลี่ยนทรง
อือหือนะครับก็ยังถือว่าเล่นสบายอยู่นะครับเพราะว่ามัน นะครับ สกอร์มันห่างไปแล้วนะครับ
สิบสองห้า
แต้มเดียวเกมนะครับสิบสองต่อห้า พี่แว่นนะครับเสิร์ฟไปอ้าวพี่กุ้งเปิดจังหวะแรกไม่ดีจังหวะสองห่างนะครับแก้มา ปิดเกมได้ไหมหนึ่งสองสามนะครับแม็กรามินทานะครับเกมนะครับ
สิบสามห้า โอ้โห
เป็นฝั่งทางซีโอเอาชนะ
เป็น พี่แว่นซีโอนะเก็บไอชนะเหนือ
กรุงเวียงจันทร์ไปได้นะครับขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
อ่าพี่เป็ดลาวสปปนะฮะ
ก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจหน้าเพจเพื่อติดตามนะครับทางเพจชิดภูบาลตะกร้อไฟเตอร์นะครับไลฟ์สดให้
เชือด ชื่อหนึ่งแสนไปครองนะครับคู่นี้
เอฟ ซี ได้ชมสดๆไปด้วยกันแน่นอนนะครับคู่ต่อไปเป็นคู่เอกคู่นำรายการนะครับเข้ามารับชมใหม่นะครับ
เอาคู่เอกลงได้เลยนะครับคู่เอกนะครับต่อจากนี้ก็เป็นต่อจากคู่เอกนะครับเป็นป่าโยกฮะเดี่ยวกับเสียบู้อุดร
ตัด ไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะครับเข้ามารับชมใหม่ได้นะครับสวัสดีนะครับ